สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเรา ในช่อง อิ๋วอิ๋ว Channel วันนี้เราจะมาทำเมนู ไข่ยัดไส้หมูสับ ให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันว่า วิธีทำมันเป็นแบบไหน ก็วันนี้เราได้เตรียมหมูสับ ไว้ประมาณ2 ขีด แล้วก็ไข่เจียว ไข่3 ฟอง แล้วก็มะเขือเทศ แครอท แล้วก็หอมใหญ่ แล้วก็ต้นหอมผักชี ส่วนผสมที่เราจะประกอบอาหารก็วันนี้ก็มันก็จะมีที่เราจะใช้ก็ มีเกลือ มีซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ซอสมะเขือเทศ น้ำตาล แล้วก็พริกไทยป่น เดี๋ยว เราลองมาชมกันเลยนะครับ
A few moments later.
ครับก็ ก่อนอื่น เรานำไข่มาทอดก่อน ทอดด้วยไฟอ่อนๆนะครับ พยายามทำให้มันกระจายกัน อย่าใช้ไฟแรงนะครับท่านใช้ไฟอ่อนๆ เราใช้ไข่3ลูกมันก็จะสุกช้านิดนึง ทำกินได้ครับประมาณ 2-3 คน เราก็เช็คดูก่อนครับว่ามัน พอเราได้ประมาณนี้แล้วเราก็ พักไข่ไว้ เดี๋ยวเราก็มาผัดหมูกันต่อ ต่อไปเรามาเริ่มผัดหมูแล้วนะครับ ขั้นตอนการผัดหมูก็ใส่น้ำมัน นิดนึง ไม่ต้องมากนะครับ แล้วก็ เริ่มด้วย หอมใหญ่ก่อน พยายามอย่าใช้ไฟแรงนะครับใช้ไฟ กลางๆก่อน แล้วก็ใส่หมูตามลงไป ตามด้วยแครอทครับพอไม่ต้องให้หมูมันสุกมากนะครับเอาแค่ พอรู้ว่ามันเริ่มจะสุกแล้วก็ ใส่แครอท ก็ตามด้วยมะเขือเทศ ต่อไปเราจะมาปรุงแล้วนะครับ ซีอิ๊วขาว 1ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 1ช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือเทศ ประมาณช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ ช้อนครึ่ง แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า อุ้ย ครับ ช้อนครึ่ง เพื่อมันจะได้ไม่แห้ง ต่อไปก็ผัด โรยเกลือนิดนึงครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย สัก ครึ่งช้อน เพราะว่า ในซอสมะเขือเทศมันมีความหวานอยู่แล้ว ตามด้วยพริกไทยป่นครับ ถ้าใครทำไม่ทานให้เด็กทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ ต้นหอมผักชี ใส่ต้นหอมไปก่อน แล้วก็เหลือไว้หน่อยนึงเพื่อไปโรย ตอนท้าย เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะนำ ไปใส่ไข่ให้ดู ต่อไปนะครับเราก็เอา หมูที่เราผัดเมื่อกี้ผมมาพักใส่จานไว้ ต่อไปก็เอามาใส่นี่เลย ใส่ไข่เลยตรงกลางครับ แล้วเราก็ ทำการพับ ไข่ โทษนะครับ ใช้ทัพพีกดไว้นะครับ แป๊บหนึ่งไปเอาจานก่อน เราจะเอา จานพอพับได้รูปทรงแบบนี้นะครับมันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ทำการคว่ำไปแบบนี้แล้วก็ทำการพลิกกระทะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อ้าวเสร็จแล้วครับต่อไปเราจะเริ่มเจาะไข่ แล้วก็ โรยด้วยผักชีครับ ต้นหอมผักชีที่เราเหลือไว้ ก็เป็นการเสร็จสมบูรณ์ หน้าตามันจะออกมาไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอได้อยู่ครับ ก็เป็นการเสร็จทานข้าวเย็นได้ครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ EP หน้าผมจะทำอะไรก็คอยติดตามชมแล้วกัน สวัสดีครับ